สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ ชาวส่องชาวสปป.ลาว แล้วก็สมาชิกทุกเชื้อชาติเลยนะคะ แฟนคลับของอาจารย์ณรีทุกเชื้อชาติเลย แล้วก็สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะคะ วันนี้อาจารย์ณรีกับน้องเฟรนช์ฟรายนะคะ ก็มาทักทายคุณผู้ชมนะคะ วันนี้เป็นคลิปดวงงานเงินความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะมีน้องเฟ้นมาให้กำลังใจพี่ๆชาวพิจิกกันด้วยนะคะ น้องเฟ้นตอนนี้ก็ครบ 8 เดือนแล้วนะคะ หน้าตาหล่อไหมคะทักทายพี่ๆหน่อยหนูทำหน้าฟินนะคะ โถงานก็ต้องทำแมวก็ต้องเลี้ยงนะคะ ดูสิ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าในเดือนเมษายน 2566 นี้นะคะ พลังงานของชาวพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีคลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนะคะใครจะดูดวงส่วนตัวแอด Line เข้ามาได้นะคะ nareelada65 นะคะ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ พลังงานใบแรกนะคะ โอ้โห เล่นใหญ่นะคะ ยืมวางหน่อย แมวก็ดีนะ เป็นที่วางโทรศัพท์ก็ได้ วางไพ่ก็ได้ เอาหาวใส่กล้องอีก เดี๋ยวพี่ๆเขาก็หาวกันหมดหรอกนะคะ นอนไปเลย นอนไปเลย พี่เฟ้นนอนไปเลย โอ้ พลังงานดี อุ้ย ยา พลังงานดีนะคะ ชาวพิจิกนะคะ ใบแรกนะคะ คุณได้ A Grand Symphony นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวพิจิก คุณได้รับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่สำคัญมากๆนะคะ สมศักดิ์ศรีสมเกียรติมากๆ ได้โชว์ฝีมือกับคนที่มีความสามารถเก่งๆ ได้ร่วมงานกับคนที่ เก่งๆมากๆก็ได้นะคะ หรือได้รับโปรเจกต์งานใหญ่นะคะ ที่อาจจะต้องใช้ความรู้ความสามารถใช้ศักยภาพในการ แก้ไขปัญหาอุปสรรคค่อนข้างมากนะคะ แต่เป็นงานใหญ่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่ใครๆก็อยากทำแล้วชาวพิจิกกำลังได้รับโอกาสตรงนี้นะคะ หรือมีลูกค้ารายใหญ่ที่กำลังจะเข้ามาก็ได้นะคะ ที่ทำให้ เหมือนกับตัวของคุณได้เซ็นสัญญาได้รับงานใหญ่จ็อบใหญ่ๆมากๆที่คุณแบบรู้สึกอยากทำได้แสดงฝีมือได้เงินเยอะนะคะ A Grand Symphony แต่ว่าอาจจะต้องมีการเตรียมงานเตรียมความพร้อมนะคะ เหนื่อยหน่อยแต่เหมือนกับว่าชาวพิจิกก็พร้อมที่จะสู้แล้วนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เป็นการแสดงความสามารถพิเศษของชาวพิจิกที่มีพรสวรรค์นะคะ ในด้านใดด้านหนึ่งได้กลับไปทำงานที่เต็มไปด้วยพรสวรรค์ของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ร่วมกับเพื่อนเก่าคนเก่าๆ หรือคนที่เก่งๆ มีความสามารถมากๆก็ได้นะคะ A Grand Symphony นะคะ มาถึงก็เล่นใหญ่กันเลย Quieting the Mind นะคะ <laughs> จะทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งนะคะเพราะนั้นช่วงนี้เหมือนตัวของชาวพิจิกเองนะคะคุณพยายามที่จะ ในพัฒนาในสายของจิตวิญญาณมากขึ้นนะคะทำใจของคุณให้สงบไม่สับสนไม่วุ่นวายนะคะพยายามนิ่งพยายามโฟกัสกับอะไรบางอย่างที่เป็นเป้าหมายชีวิตของคุณในช่วงนี้นะคะแล้วคุณรู้สึกว่ามีความสุขมีความสงบในจิตใจของคุณมากขึ้นหรือว่าชาวพิจิกเองเนี่ยผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคผ่านเรื่องราวที่มันใหญ่โตมาแล้วตอนนี้คุณนิ่งขึ้นคุณเย็นขึ้นนะคะ ไม่ใช่คนที่แบบใครๆก็จะมายั่วโมโหมาอะไรคุณได้อีกแล้วนะคะเหมือนคุณรู้ว่าคุณเข้าใจโลกใบนี้มากขึ้นแล้วคุณก็พร้อมที่จะเหมือนกับว่าให้ความเมตตา นะคะให้ความปรารถนาดีกับคนอื่น หรือเหมือนกับว่า คุณเป็น คนที่แบบว่าใจเย็นลงมากๆก็ได้นะคะชาวพิจิกนะคะหลังจากผ่านปัญหาผ่านชีวิตผ่านอะไรบางอย่างมามากๆแล้วก็ได้ Great and Full นะคะเป็นถ้วยรางวัลด้วยนะคะถ้าเกิดตอนนี้คุณกำลังฝึกซ้อมฝึกฝนนะคะการซิมโฟนีนะคะมีสมาธิโฟกัสกับอะไรบางอย่างมีเกณฑ์ที่คุณจะทำสำเร็จนะคะ Great and Full นะคะได้รับรางวัลได้รับเสียงชื่นชมนะคะ มีโอกาส เหมือนกับได้รับเกียรติยศอะไรบางอย่างนะคะ ในสิ่งที่คุณทำแล้วแบบมันเป็นความสามารถที่โดดเด่นแล้วคุณภาคภูมิใจกับสิ่งนั้นกับความสามารถของคุณมากๆกับความสำเร็จของคุณมากๆนะคะ Great and Full นะคะ ขออนุญาตเคลียร์น้องแมวก่อนดีกว่า ค่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะกับไพ่ของมังกรนะคะพ่นไฟกันเลยทีเดียวนะคะในเดือนเมษายนนี้นะคะจะมีน้องมังกรอะไรที่ออกมา อวยชัยให้พรก็ให้กับชาวพิจิกกันบ้างนะคะมาลุ้นกันนะคะTaurus Red Black and Gold Dragon โอ้โห เป็นมังกร 3 สีเลยนะคะ ทั้งแดงทั้ง ดำนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของ สีที่เป็นแบบสีทองด้วยนะคะ Protects you in times of change นะคะเป็นมังกรของเทพทอหรือเปล่าเนี่ย <laughs> A time of rapid transition and transformation นะคะ Relax you are safe นะคะ เหมือนกับเป็นช่วงเวลานะคะที่ น่าจะมีการ เปลี่ยนผ่านอะไรบางอย่างการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะแต่เหมือนกับว่าตัวของชาวพิจิกเองอะนะคะคุณไม่ต้องกังวลไปเพราะว่าคุณจะปลอดภัยนะคะบางคนอาจจะกังวลกลัวว่าจะมีการ คัดคนออกหรืออะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะแต่ว่าเหมือนไพ่ตรงนี้นะคะ protect you in times of change นะคะการ ปกป้องนะคะ ในเวลาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ เพราะนั้นในท่ามกลางปัญหาท่ามกลางวิกฤตอะไรบางอย่าง แต่ชาวพิจิกนะคะ เหมือนกับคุณจะได้รับการปกป้องคุ้มครองจากจักรวาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ Air and Fire Dragon นะคะ มังกรลมแล้วก็มังกรไฟนะคะ Expand your creative energies นะคะ หรือบางทีเนี่ยการเปลี่ยนแปลงที่มันอาจจะเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณได้รับ แรงบันดาลใจอะไรบางอย่างนะคะ การอยากขยับขยายนะคะ การอยากใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณในการมุ่งมั่นพัฒนาสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ สร้างโอกาสสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวเองมากขึ้นก็ได้นะคะ Harness your creativity, excitement and enthusiasm นะคะ Communicate your passion อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าชาวพิจิกถ้าเกิดก่อนหน้านี้คุณยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ คุณอาจจะต้องเหมือนกับใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณนะคะ หรือว่านำความฝันของคุณเนี่ยกลับมาพยายามทำให้เป็นจริงได้แล้วนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการที่จะวางแผนทำอะไรบางอย่าง หรือการขยับขยายการต่อยอดความสำเร็จอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนกับอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆมันจะไม่ค่อยดีแล้วนะคะ ชาวพิจิก เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะคะ หรือบางทีทำงานประจำทำเดิมๆ อาจจะเหมือนกับว่าต้องเพิ่มเติมอะไรบางอย่างใหม่ๆ ใส่ลงไปด้วยนะคะ Fire Dragon นะคะ burns up the lower energy around you โอ้โห หรือบางทีคุณอาจจะต้องลุกขึ้นมาเป็นผู้นำทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ให้ธุรกิจให้ลูกน้องของคุณเนี่ยเดินหน้านะคะ ตื่นตัว <laughs> นะคะ ออกไปหาลูกค้าสร้างยอดขายหรืออะไรบางอย่างนะคะ เหมือนเป็นพลังงานเดียวกันนะ you are safe and protected นะคะ be determined and inspired clear your soul pathway นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับ คุณต้อง active กับการทำอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยที่อาจจะรู้สึกว่ามันนิ่งๆ มันดูน่าเบื่อ มันดูเงียบเหงาไปนะคะ ได้มีอะไรบางอย่างใหม่ๆ ได้มีอะไรที่มันท้าทายเข้ามา แล้วทำให้คุณรู้สึกว่ามันมี passion ที่จะทำอะไรบางอย่างมากยิ่งขึ้น <laughs> นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ พลังงานของชาวพิจิกจากไพ่ทาโร่ค่ะ พลังงานของคุณจากไพ่ทาโร่นะคะ มีไพ่ของ The Fool นะคะ อาจารย์ขออนุญาตตัดเลย เพราะว่าไพ่ใบใหญ่ แล้วก็มีไพ่ของ High Priestess นะคะ ราชินีพระจันทร์ มีไพ่ของ The Moon นะคะ แล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะ เหมือนกับช่วงเวลาของเดือนเมษายนนี้นะ ชาวพิจิกนะคะ เหมือนตัวของคุณเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าคุณอยู่กับสถานการณ์อะไรบางอย่าง กับสิ่งแวดล้อมนะคะ กับอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึก เหนื่อยหน่ายจิตใจนะคะ คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่ support คอยดูแลช่วยเหลือเขาตลอด จนพวกเขาเหล่านั้นเหมือนกับว่าไม่ค่อยช่วยเหลือตัวเอง หรือไม่กระตือรือร้นทำให้คุณรู้สึกผิดหวังมากๆนะคะ เพราะนั้นในช่วงเวลานี้นะคะ The Fool เหมือนคุณจะพยายามลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆนะคะ ทำเพื่อตัวเองมากขึ้นนะคะ แทนที่จะเหมือนกับว่า คอยต้องไป support คอยต้องไปช่วยเหลือเขานะคะ คุณจะพยายามปล่อยให้เหมือนกับเขาเหล่านั้นเนี่ยเติบโตเรียนรู้ด้วยตัวเองมากขึ้นนะคะ ตัวคุณอาจจะเหมือนกับว่าหาอิสรภาพหาอะไรบางอย่างที่ใหม่ๆกับตัวเอง หรือบางคนมีความรู้สึกเบื่อในเรื่องงานที่ต้องรับผิดชอบเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าเหมือนกับมันอยู่ในที่ที่ The Moon High Priestess เขาไม่เห็นคุณค่าของเราอะต่อให้ทำงานให้หนักต่อให้ทำงานให้ตายไปตรงนั้น เขาก็ยังไม่ได้แบบให้ค่าอะไรกับคุณเลยนะคะ เพราะนั้นคุณอาจจะต้องเหมือนกับ พาตัวเองออกมาอยู่นะคะ ในที่ที่ดีกว่าเดิม ที่ที่มันอิสระกว่าเดิมนะคะ หรือในช่วงเวลานี้คุณได้พบกับลู่ทางใหม่ๆ ในการที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ด้วยตัวของคุณเองก็ได้นะคะ เพราะนั้นบางคนอาจจะเหมือนกับว่ามีงานอะไรที่เป็นอิสระมากขึ้น งานฟรีแลนซ์หรือเป็นอาชีพของตัวเองมากขึ้นนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของ มีการเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้ายนะคะ ไปสู่ทีมใหม่ที่ดีกว่าทีมเดิมที่เหมือนกับว่าให้คุณทำงานอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ เป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ หรือว่าเด็กถือเหรียญคุณอาจจะถูกชักชวนจากใครให้ไปทำงานในที่ที่เหมือนกับว่าคุณดูโดดเด่น คุณได้ใช้พลังความสามารถมีอะไรที่ท้าทายคุณมากกว่าเดิมนะคะ ว้าว นี่ไงจริงด้วยนะคะ ชีวิตที่ บางคนอาจจะรู้สึกน่าเบื่อของชาวพิจิกนะคะ ตอนนี้กำลังจะมีสิ่งดีๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามานะคะ บางคนอาจจะมีการเดินทางมากขึ้นนะคะ หรือบางคนจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ เดินทางไปเรียนต่อไปทำงานไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศหรือเปล่านะคะ บางที Wheel of Fortune นะได้ไปแบบปุบปับฉับพลันได้ไปแบบกระทันหันมากๆก็ได้ นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเข้ามาอย่างกระทันหันก็ได้นะคะ มีไพ่ของ Hierophant ค่ะ แล้วก็6ไม้เท้านะคะ มีไพ่ของ High Priestess กับนักบวชหญิงนะคะ กับไพ่ของนักบวชชายนะคะ Hierophant แล้วก็มีไพ่ของ Victory แล้วก็ Judgment โอ้โห อาจารย์รู้สึกว่าบางคนเนี่ยกำลังได้พบกับคนที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือเกื้อกูลคุณมากๆนะคะ อาจจะนำพาให้คุณไปพบกับโอกาสใหม่ๆ หน้าที่การงานใหม่ๆ ที่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิต หรือได้ประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นนะคะ Victory ไพ่แห่งชัยชนะ หรือคนโสดบางคนที่เหมือนกับว่าช้ำรักมานานนะคะ อาจจะตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน หรือว่าคนรักไม่ได้เอาใจใส่คุณเลย ทิ้งๆขว้างๆคุณมากๆที่ทำให้คุณเศร้า อยู่ดีๆนะคะ โชคชะตาพาให้คุณมาเจอกับคนใหม่ คนที่ใจบุญสุนทานคล้ายๆกับคุณ คนที่มีอะไรคล้ายๆกับคุณมากๆนะคะ พลังงานของ Hierophant ไพ่ของพระสังฆราชที่เข้ามานะคะ คนที่คุณรู้สึกว่าเป็นคนดี คนที่ศีลเสมอกันกับคุณแล้วเขาเอาชนะใจคุณได้นะคะ คุณเชื่อมั่นว่ารักครั้งนี้มันเป็นเรื่องที่ Judgment กับ Wheel of Fortune โชคชะตากำหนด มันมีปาฏิหาริย์ดีที่ทำให้คุณสองคนได้มาพบกันนะคะ เราอาจจะทำให้คุณได้มีอิสรภาพนะคะในการใช้ชีวิตมากขึ้น หรืออาจจะมีการเดินทางนะคะ ไปใช้ชีวิตอยู่กับเขาที่ต่างจังหวัดนะคะ หรือต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศก็ได้ นะคะ พลังงานมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเข้ามานะคะสำหรับชาวพิจิก เรามาดูกันต่อนะคะ บางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องงาน เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการได้เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่นะคะ หรือบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ มีไพ่ของอัศวินเหรียญ ราชาถ้วยนะคะ พลังงานของคุณนะคะ แล้วก็หนึ่งไม้เท้าค่ะ ราชาไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของ The Star ค่ะ ก็มีไพ่ของเก้าดาบนะคะ สามถ้วยค่ะ โอ้จบด้วยไพ่ของ10เหรียญนะคะ ชาวพิจิกนะ เพราะนั้นในช่วงเวลาของเดือนเมษายนนะ จะรู้สึกว่าชีวิตของชาวพิจิกบางคนเปลี่ยนแปลงหักเห แต่ว่าเปลี่ยนแปลงหักเหไปในทางที่ดีนะคะ ไปในทางที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยได้เจอกับอะไรที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะ มีความสงบ มีความสมบูรณ์แบบในชีวิตของคุณมากขึ้นนะคะ บางคนเด่นในเรื่องของความรักนะคะที่จะสร้างครอบครัวที่ได้มั่นหมายแต่งงานกันนะคะ10เหรียญ3ถ้วยตรงนี้นะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของเด่นในการได้ร่วมงานอะไรบางอย่างที่เป็นงานหุ้นส่วนหรือได้ร่วมงานกับคนที่เก่งมากๆนะคะได้ไปเป็นผู้ช่วยของคนที่เก่งมากๆจนคุณรู้สึกว่ามันฝันไปหรือเปล่านะที่ได้มาเป็นผู้ช่วยของคนที่เก่งที่ดีมากๆแล้วคุณได้เรียนรู้ได้พัฒนาตัวเองจากเขามากๆได้ประสบการณ์จากเขามากๆก็ได้นะคะอารมณ์แบบนี้นะคะเพราะนั้น1ไม้เท้าราชาไม้เท้าอะไรบางอย่างซึ่งเป็นโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะมีคน offer ให้กับคุณนะคะราชาถ้วยนะคะถึงแม้ว่าบางทีความเป็นอัศวินเหรียญคุณอาจจะต้องไปเริ่มใหม่ไปเรียนรู้ใหม่ในอะไรบางอย่างนะคะแต่เหมือนกับว่ามันเป็นทางที่ท้าทายความสามารถของคุณนะคะบางคนเนี่ยเรียนมาอย่างหนึ่งแต่ว่าตอนนี้กำลังรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยอยากเปลี่ยนแปลงไปทำอะไรอีกอย่างหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้รู้จักไม่ได้เรียนรู้อะไรมาก่อนมากมายแต่พร้อมที่จะไปเรียนรู้พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงพร้อมที่จะเริ่มใหม่กับตรงนั้นเพราะคุณ เห็นนะคะว่าตรงเนี้ยมันคือ The Star คือการทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันเต็มไปด้วยความสำเร็จที่ยั่งยืนความสำเร็จที่มีความสุขนะคะ The Star ตรงนี้ก็ได้ หรือบางทีตอนนี้คุณอาจจะกำลังไปทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะแฮปปี้มีความสุขนะคะได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นไม่ต้องเครียดในการที่ต้องไปเป็นลูกน้องคนอื่นต้องเจอกับคำสั่งอะไรบางอย่างที่มันดูไม่สมเหตุสมผล นะคะนะหรือบางทีดึกๆปลุกให้ตื่นมาทำงานนะโอ้โหเห็นคุณเป็นแรงงานทาสใน ยุคไหนก็ไม่รู้นะคะ นะเพราะนั้นคุณบางทีจะเจอกับทางเลือกทางออกใหม่ๆของชีวิตที่เหมือนกับ คุณยิ่งทำมาแล้วคุณยิ่งมีความสุขมากขึ้นน่ะเพราะว่าสุดท้ายมันคือ3ถ้วยมันคือ10เหรียญอาจจะมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นได้อยู่กับเพื่อนได้ไปแบบลั้นลากับชีวิตมากขึ้นนะคะชาวพิจิกนะคะเพราะนั้น สิ่งดีๆโอกาสดีๆเนี่ยกำลังจะเข้ามาเป็นของคุณแล้วนะคะนะเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นลู่ทางใหม่เป็นอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายเนี่ยนะคะคุณจะมีความมั่นคงนะคะ10เหรียญความมั่นคงในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่นะคะ แล้วก็ความมั่นคงในเรื่องของการเงินหรือการได้อยู่มีเวลาอยู่ร่วมกับคนที่คุณรักมากขึ้นนะคะชาวพิจิกนะเพราะนั้นตรงนี้ก็ลองดูนะคะว่าอะไรบางอย่างที่มันตอบโจทย์เราหรือเปล่า นะคะลองค้นหาหนทางใหม่ๆอะไรบางอย่างนะคะเพราะคุณน่าจะเป็นคนที่ฉลาดเรียนรู้เร็วนะคะน่าจะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ไม่ยากนะคะ นะถ้าชาวพิจิกจะทำอาจารย์รู้สึกว่าคุณทำได้แน่ๆบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะได้มีเวลาอยู่ร่วมกับคนที่คุณรักมากขึ้นนะคะความเป็น10เหรียญ3ถ้วยว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะอยู่ห่างกันแล้ว ทำให้สายสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยมันดูห่างเหินห่างไกลนะคะอาจจะมีการเหมือนกับตัดสินใจเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันมีความมั่นคงยั่งยืนมากขึ้นนะคะสำหรับชาวพิจิกนะคะ นะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ กับเรื่องของการเรียนนะคะ การเรียนของชาวพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้าง อ้าวไพ่หายเอาอยู่นี่ <laughs> การเรียนของน้องๆ นักเรียนนิสิตนักศึกษานะคะ 10ถ้วย โอ้ ตอนนี้กำลังสร้างความภาคภูมิใจอะไรบางอย่างให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่า บางคนอาจจะสอบเข้าที่ไหนดีๆได้ บางคนอาจจะ กำลังจะจบการศึกษาแล้วนะคะ มีไพ่ของ1ถ้วยค่ะ แล้วก็มีไพ่ของ7ดาบ แล้วก็เป็นไพ่ของ9เหรียญค่ะ 4ไม้เท้านะคะ แล้วก็ชาริออตนะคะ Lovers มีไพ่ของ Tower นะคะ แล้วก็2ถ้วยค่ะ โอเคเลยนะ ทีเนี้ย ใน เรื่องราวของน้องๆนะคะ จะรู้สึกว่าบางคนเนี่ยกำลังอาจจะมีเรื่องราวที่ ดีใจนะคะ ถูกใจอะไรบางอย่าง บางคนอาจจะสอบเข้าในที่ใดที่หนึ่งแล้วก็แบบอุ๊ยถูกใจจังเลยที่ได้แบบนี้สมหวังดังใจมากๆนะคะ หลังจากที่แอบเครียดแอบกังวลนะคะ เหมือนกับที่ผ่านมาเนี่ยตัวน้องๆเองอาจจะทุ่มเทอะไรบางอย่างให้กับ สิ่งที่น้องกำลังประสบความสำเร็จตรงนี้แล้วมันคุ้มค่าสมกับที่น้องๆได้ทุ่มเทลงไปนะคะ บางคนอาจจะแบบว่าเรียนจบแล้วกำลังได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ได้ทำงานในที่ที่เราฝันเอาไว้ก็ได้นะคะ หรือได้ทำงานกับบริษัทที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ ชาริออตตรงนี้ก็ได้ ปัญหาต่างๆที่เข้ามาในเรื่องของการเรียนตรงนี้นะคะ Tower นะคะ อะไรที่มันเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันมากๆนะคะ เหมือนกับทุกปัญหาเนี่ยมันจะมีคนที่เข้ามาอยู่เคียงข้าง เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาให้คำแนะนำกับชาวพิจิกเสมอเลยนะคะ เหมือนคุณรู้สึกแบบว่าอยากขอบคุณเขามากๆนะคะ สุดท้ายเรื่องของการได้รับความร่วมมืออะไรบางอย่างนะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดน้องๆเองนะคะ อาจจะกำลังเกี่ยวกับขอทุนในการไปเรียนต่อศึกษาต่อ อาจจะอยู่ในขั้นตอนของการประสานงานการได้รับความร่วมมือจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ บางคนอาจจะกำลังได้เดินทางไปแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่า4ไม้เท้าแล้วก็เดือน4เมษายนตรงนี้พอดีเลย ชาริออตตรงนี้พอดีเลยนะคะ หรือบางทีอาจจะแบบว่า มีโอกาสนะคะที่จะ ได้เจอกับความรักดีๆนะคะ Lover แล้วก็2ถ้วยเข้ามา ความรักในวัยเรียน แต่ว่าเป็นความรักที่ดีงามนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ครอบครัว10ไม้เท้าไฟเขียวให้มากๆก็ได้ นะ เพราะนั้นสิ่งนี้ต้องระวังนะคะน้องๆนะคะ การเดินทางอุบัติเหตุหรืออะไรบางอย่างในช่วงเวลาของเดือนเมษายนนี้นะคะ ต้องอย่าประมาทนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ บางคนสอบเข้าที่ใหม่ที่แบบแฮปปี้ดีต่อใจได้นะ เมื่อกี้อาจารย์ยังไม่ได้พูดนะคะลืม ในเรื่องของ สุขภาพนะคะ สุขภาพมีไพ่ของ5ถ้วยที่ขึ้นมา 8เหรียญค่ะ แล้วก็มีไพ่ของ4ถ้วยนะคะ มีไพ่ของ Justice ค่ะ Empress ค่ะ 2ดาบ แล้วก็8ดาบนะคะ แล้วก็10ไม้เท้า โอ้โห เรื่องของสุขภาพอาจารย์รู้สึกว่าชาวพิจิกนะอาจารย์ว่าคุณต้องกลับมาดูแลสุขภาพแล้วนะคะ5ถ้วยเหมือนตอนเนี้ย แอบกังวลแอบรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ ทำให้สุขภาพของคุณมันแย่ลงนะคะบางคนอาจจะเป็นลักษณะของ ปวดท้องนะคะโรคกระเพาะอาหารนะคะกรดไหลย้อนอะไรที่เกี่ยวกับน้ำอะไรบางอย่างนะคะหรือว่าระวังในเรื่องของพวกช็อกโกแลตซีสต์นะคะต่อมน้ำเหลืองโตนะคะ หรือระวังโรคที่อาจจะเกิดจากพวกการกินน้ำน้อยหรืออะไรบางอย่างตรงนี้ก็ได้นะคะเพราะนั้นอาจจะต้องมีการ justice ไปพบคุณหมอนะคะอาจจะต้องมีการไปเสียเงินในเรื่องของการเจ็บป่วยการรักษาสุขภาพนะคะหรือการเช็คอาการอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วมันไม่แน่ใจหมอวินิจฉัยไม่ได้นะคะเนี่ย2ดาบ8ดาบมันเข้ามา หรือบางคนอาจจะปวดหลังมานานเรื้อรังมากๆแล้วก็หมอยังวินิจฉัยไม่ได้ว่าตกลงเป็นอะไรกันแน่นะคะเพราะนั้นอาจจะต้องหันกลับมา ดูแลสุขภาพนะคะกลับมาสร้างสุขภาพด้วยตัวเองไม่ต้องรอการรักษาจากหมอเพียงอย่างเดียวนะคะต้องช่วยกันตรงนี้ด้วยกับการดูแลสุขภาพนะคะ ขอดูต่อนะคะมีไพ่ของราชินีถ้วยค่ะ มีไพ่ของอัศวินดาบนะคะ แล้วก็ราชินีเหรียญนะคะ แล้วก็ Emperor ค่ะ เหมือนกับเรื่องของสุขภาพของชาวพิจิกนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ เหมือนคุณต้องกลับมาขยันในเรื่องของการทำกายภาพ ในเรื่องของการออกกำลังกาย ในเรื่องของการดูแลสุขภาพมากขึ้นนะคะ บางคนเสียเงินในการดูแลสุขภาพ กินอาหารคลีนนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของ บางคนหันมาทานเกี่ยวกับพวกมังสวิรัติหรืออาหารที่ ปราศจากเนื้อสัตว์หรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ แล้วก็เหมือนกับหลายๆคนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะกลับมาหายป่วยแล้วก็กลับมาแข็งแรงดีนะคะ Emperor นะคะ หลังจากที่มีการ ดูแลรักษาตัวเองให้ดีมากขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของโชคลาภกันบ้างดีกว่านะคะ ชาวพิจิกนะคะ โชคลาภของชาวพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้าง มีไพ่ของเด็กถือไม้เท้าค่ะ แล้วก็7ไม้เท้า <laughs> พยายาม มากเลยนะ บางคนอาจจะซื้อนะคะ ซื้อมาหลายงวดแล้วลุ้นมากๆนะคะ รอที่จะถูกอยู่นะคะ ความเป็น3ไม้เท้า 9ถ้วยนะคะ บางคนเล่นเยอะนะ งวดหนึ่งนี่แบบหลายตัวมากๆ หลายเลขมากๆนะคะ 9ถ้วย มีไพ่ของอัศวินไม้เท้า แฮงแมน <laughs> บางคนเหมือนไม่ถูกมานานแล้วนะ แฮงแมนอะนอนห้อยหัวรอคอยเลย เมจิกเชียนนะคะ แล้วก็มีไพ่ของเด็กถือดาบ ขอดูอีกใบหนึ่งนะคะ แล้วก็3ดาบนะคะ อาจารย์รู้สึกว่างวดนี้นะคะ บางทีเนี่ย บางคนอาจจะรอนะคะ บางคนอาจจะซื้อเลขเดิมมานาน อาจจะมีลุ้นนะคะ กับเลขเดิมของคุณ แต่ว่าก็ต้องระวังเผื่อใจกับความผิดหวังไว้บ้างนะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมานะคะ บทสรุปก็คือเด็กถือดาบนะคะ เพราะนั้นอาจจะเล่นนิดๆหน่อยๆนะคะ เล่นพอขำๆ เล่นพอมีลุ้นนะคะ ชาวพิจิกนะค่ะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวความรักเราไปดูนะคะ กับสถานะทั้ง3สถานะที่อาจารย์จะแยกคลิปให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคนที่ช่วยกดติดตามนะคะ ให้กับอาจารย์นะคะ ตอนนี้ก็ผู้ติดตามครบ 90,000 แล้วนะคะ ก็ลุ้นว่าจะถึง 100,000 ผู้ติดตามไหมนะคะ ดีใจมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ